สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชคชัชวาลย์ฟาร์ม Channel นะครับ มาดูวัวนะครับวันนี้ครับ มาดูการอยู่การกินของวัวนะครับ ว่ามันกินอะไรเป็นอาหารฟาร์มนะครับ
ของโชคชัชวาล
เวลานี้ก็กินแต่ฟางครับ ฟางเอากากน้ำตาลมาราดครับกากน้ำตาลผสมน้ำ
ค่ะ
เนี่ยก็ยังทำไม่เสร็จเนี่ยก็ซื้อไอ้เนี่ย รอทำบล็อกทำอะไร รั้วคาร์บอยเนี่ย
ชึบ ช่วงนี้ก็ต้องกินฟาง
ช่วงนี้ก็ต้องกินฟางไว้ก่อนก็สลับหญ้าสดครับตอนเย็นก็ให้หญ้าสด
กันไปก่อน น้องเดินมาแล้ว
ตอนเช้าก็ให้ฟางเนี่ยมาดูเนี่ยมาดูรั้วคาร์บอยเราที่เราทำไว้
นี่ นี่
เนี่ยแม่แม่สาวน้อยสวนยางเราจะพาไปเราพาไปเที่ยวสวนยางโชคชัชวาลย์ฟาร์มกัน
อืม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
โดดอีดงลงโชะลงทง